สวัสดีครับผมท่านเราก็อยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมเนาะวันนี้มาแนะนำสเปคของทางมือถือที่เปิดตัวใหม่จากทาง Samsung นั่นคือ Samsung Galaxy Z Flip หก นะครับผมเนาะเราขอบอกสเปคกันก่อนเลยแล้วกันนะสเปคของหน้าจอตัวนี้นะครับผมทุกคนเนาะเอาสเปคของจอใหญ่กันก่อนเลยนะตัวนี้จอใหญ่ค่ากลางออกนะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมเนาะเออ เป็นแผงหน้าจอแบบ Super AMOLED แบบ สอง เอ็กซ์ เลยนะครับผมเนาะคือดีนั่นเองเนาะส่วนตัวที่สองเป็นหน้าจออ่าภายนอกนะครับผมเนาะใหญ่ถึง สามจุดสี่ นิ้วเลย สามารถใช้งานได้เหมือนกับตัวด้านในเลยนะครับผมเนาะเป็นแผงหน้าจอเป็น Super AMOLED ธรรมดานะครับผมนะโอเคเราไปทางด้านกล้องกันก่อนเลยนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า กล้องเนี่ยกล้องหลังคือสองตัวนะครับผมเนาะตัวเลนส์หลักนะครับผมให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่ารูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับผมเนาะแล้วก็รองรับอ่าการสั่นเป็น โอ เอส มาในเครื่องเลยนะครับผมอีกตัวนึงเป็นเลนส์ ultra wide นะครับผมเนาะความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผมนะเออตัวนี้บอกเลยว่าสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ทุกเลนส์เลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดเนาะสิบ ล้านพิกเซลนะครับผมเนาะรูรับแสงที่ สองจุดสอง นะครับผมเนาะคือรุ่นนี้บอกเลยว่าเหมาะกับอะไรเหมาะสำหรับผู้หญิงอ่าเหมาะสำหรับผู้ชายที่มีแฟนครับผมเวลาถ่ายรูปต่างๆแล้วแฟนเอ้ยสวยนู่นนี่ให้เขาดูเลยเพราะจอนอกเนี่ยสามารถแสดงรูปที่จะถ่ายให้เขาเห็นได้เออเขาจะได้บอกปรับมุมกล้องเองจัดเข้าเลยนะครับผมนะเออ แล้วก็ตัวนี้นะผมเนาะมาพร้อมกับ เอ ไอ ในการตัดต่อเร่งนู่นนี่ต่างๆเพียบเลยนะครับผมเนาะเออตัวนี้สามารถอ่าถ่ายเป็นแบบเอ่อกล้องวิดีโอกล้องแคมเมราแบบเมื่อก่อนเราอะเออเก่าแก่ซะแล้วเออนั่นแหละเออเหมือนกันเลยนะครับผมเนาะใช้ได้นะครับเนาะแล้วก็นะครับผมบอกแค่นี้ยังไม่พอนะมีเยอะเลยสามารถ ใช้อ่าเขาเรียกว่าใช้ฟีเจอร์ต่างๆของด้านในได้ตัดต่อตัวเองได้เลยเหมือนกันนะครับผมเนาะก็ซัมซุงเนี้ยอืมสามารถตัดต่อรูปเนาะเป็นรูปเต่าเนาะให้มาจูบกับรูปปากคนยังทำได้เลยนะครับผมเนาะหรือว่าลบวัตถุออกไปเลยก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเนาะเออ ส่วนตอนนี้นะผมเนาะเออคือเขาบอกว่าเขารักษาความปลอดภัยได้ดีมากยิ่งขึ้นคือถ่ายภาพหนึ่งดีขึ้นจัดๆเลยผมแนะนำได้เลย ทางซัมซุงนี่โคตรโหดเรื่องกล้องเรื่องสเปคต่างๆเออ แล้วก็ตอนนี้เนาะผมเนาะแบตเตอรี่นะครับผมเนาะอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์เนาะรองรับการชาร์จไวด้วยนะครับนะเออ มีระบบระบายความร้อนแบบใหม่มาให้ด้วยนะ ก็ใช้งานได้จริงนะครับเนาะคุยกันต่อเรื่อง เอ ไอ กันก่อนเลยแล้วกันเนาะตัวนี้ เอ ไอ นะผมเนาะเราสามารถหนึ่งเลยนะ เราวงไปตรงที่เราต้องการให้เขาหาให้นะผมเนาะเออเขาจะ search หาให้เองเลยนะ เราก็จะเจอด้วยนะครับผมเนาะอันนี้คือว้าวมากเลยนะครับผม คือรุ่นนี้คือ เอ ไอ จัดเต็มมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมเนาะเวลาเราโทรโทรศัพท์เนาะเราพูดภาษาไทยไปไอ้ต่างเราเวลาเราดีลงานต่างชาติเราพูดไม่ค่อยชัดปะเราใช้ฟีเจอร์นี้เลยนะครับผมโทรกับต่างชาติเปิดไปเลย เปิดไปภาษาเลย เออ ก็สามารถแปลได้เลยแล้วเอ้ยลูกค้าก็จะรู้อ๋อเฮ้ยเราพูดคำนี้ไปนะเขาก็จะรู้เขาจะทำอะไรตามได้ เออ นี่คือชอบมากเลยในฟีเจอร์ที่ผมอ่านดูแล้วก็เช็คเอ้ยลองใช้ดูเฮ้ยชอบนะ จริงๆแต่ไม่มีเงินซื้อครับจดไม่ไม่จดไม่ค่อยจะมีเงินอ่าเอาเราก็เริ่มบอกไปอีกนิดนึงนะคนแล้วก็ตัวนี้นะ มีฟีเจอร์ด้วยสรุปการประชุมอะไรต่างๆ ก็เหมือนตัวอ่าตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra หรือว่าต่างๆ เหมือนกันเลยนะครับ มีมาให้ด้วยนะครับผมเนาะเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ผมบอกไว้เลยว่าตัวนี้สามารถแปลภาษาได้พูดแบบสดๆเลยแบบโทรทางสายแปลให้ได้เหมือนกันนะเออแล้วก็ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตเป็นอ่า Snapdragon แปด Gen สาม คือโคตรแรงเลยเล่นเกมอะไรได้สบายๆเลยนะครับผมเนาะก็โอเคเข้าสู่ช่วงสรุปสเปค แล้วก็บอกสเปคเพิ่มเติมหากตกลงนะคนเนาะตกลงเรื่องอะไรตอนนี้ตกลงเรื่อง การชาร์จไวตัวนี้รองรับอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับผมเนาะชาร์จไร้สายอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะโอเค ส่วนตัวนี้อ่ามีของแถมอะไรบ้าง ถ้าไม่ได้ pre-order ก็สายชาร์จครับใช่เข็ม eSIM โอเคเออแต่ถ้า pre-order ไปตอนนี้รู้สึกจะมีอยู่นะ ลองใครๆสนใจไปลอง pre-order ได้ก็จะมีของแถมเพียบเลยเออแล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ตัวนี้บอกเลยว่ารับประกันยาวๆซัมซุงเนาะแล้วอัปเดต patch ความปลอดภัยถึง หก ปีเลย แล้วก็อัปเดตอ่า Android เนาะอยู่ที่ สี่ เวอร์ชันนะทุกคนเนาะก็สบายๆเออแล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการพับอะไรเราก็สามารถดูในแบรนด์อื่นหรือตัวเก่าของเขาได้เลย บางคนยังใช้อยู่ผมมั่นใจ เออ นะ โอเคนะครับผมเนาะทุกคนทุกท่านเนาะก็หากข้อมูลผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องนะครับผมเหมือนเดิมเลยเนาะถ้าสนใจเรื่องนี้นะ ถ้าอ่า TikTok มีขายปุ๊บอ่าเราก็จะมีขายด้วยนะครับผมเนาะเออแล้วถ้าใครเอ้ยสนใจมือถือรุ่นอะไรก็ตอนนี้ทางช่องมีแฟนเพจในการขายโทรศัพท์ต่างๆ นานามาให้หมดครบครบครันเลยนะแท็บเล็ตโทรศัพท์โน้ตบุ๊กต่างๆ มีมาให้หมดเลยนะครับผมนะ โอเคบ๊ายบายทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะตอนนี้อัดเวลาอยู่ที่หนึ่งตีหนึ่งนะ หนึ่งนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีรอซะดึกเลยเราบ๊ายบายครับผมทุกคนเนาะฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะผมเนาะที่สำคัญเลยนะครับผม Subscribe หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเนาะเออบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ